ว่าเป็นอดีตข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งที่หลายคนนับถือมากๆนะครับสำหรับท่านเรวัตกินเกสร ที่มีความมุ่งมานะมากๆครับอยากช่วยเหลือประเทศไทย และอยากให้ประเทศเดินหน้าไปด้วยดี เมื่อเกิดเหตุการณ์สำคัญท่านเรวัตก็จะออกมาให้คำแนะนำอยู่เสมอนะครับว่าเราควรแก้ปัญหาใดๆหรือจะทำอย่างไรและมีคำสอนดีๆอยู่มากมายนะครับที่ท่านเรวัตได้พูดอยู่เป็นประจำว่าคนเราจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องรวยหรอกลูกแต่ถ้าหากเรา รู้จักใช้รู้จักประหยัดกินประหยัดใช้ทุกอย่างก็จะดีเองแต่ถ้าหนูฟุ่มเฟือยสุดท้ายแล้วเงินที่หนูเก็บถึงแม้จะมีรายได้มากมายก็จะหายอยู่ดี และที่สำคัญที่สุด หนูต้องทำงานด้วยสุจริต และเงินทองต้องหาเอาเองอย่าไปทำผิดกฎหมายเด็ดขาดนะลูกไม่งั้นก็อาจจะไม่ได้ใช้เงินที่ตัวเองหามาทำให้ถูกกฎหมายและอยู่บนโลกนี้ให้มีความสุขใช้ชีวิตแบบพอเพียงดีที่สุดหลายคนท่านเรวัตก็พูดนะครับว่าถ้าหากมีการโกงเกิดขึ้นก็อาจจะได้เข้าไปอยู่ในคุกเหมือนหลายๆคนที่เห็นมานั่นเองครับ